ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหววัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมพีระลิ้มเจริญขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยโดยอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ธิดาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ธิดาครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องคำปัญหาคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับอาจารย์ซึ่งเป็นการคุยต่อเนื่องจากในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราพูดคุยกันเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องคำวินิจฉัยส่วนกลางของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งกรณีล่าสุดนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีคำวินิจฉัยส่วนตนออกมาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งแปดท่าน คำวินิจฉัยส่วนตนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งแปดท่านนี้อาจารย์ธิดาเห็นว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวเป็นยังไงบ้างครับมีลักษณะอย่างไรบ้างครับ
คือ <coughs> ครั้งที่แล้วที่เราพูดถึงคำวินิจฉัยส่วนกลาง
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยตอนนั้นเรายังไม่เห็นคำวินิจฉัยส่วนตนถูกไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วคำวินิจฉัยส่วนกลางของตุลาการรัฐธรรมนูญครั้งนั้นที่เราดูแล้วเนี่ยคือตอนนั้นเราไม่รู้ว่าส่วนตนเขาบอกไง
ครับผม
มีใครมีบอกแบบนี้กี่เสียงกี่เสียงกี่เสียง
ครับ
เพราะเรา ยกตัวอย่างเช่นในประเด็นที่สอง
ครับ
ว่าด้วยมาตราสองเก้าหนึ่งนั้นเขาบอกควรจะทำประชามติ
ครับผม
หรือ ให้เป็นรายมาตรา
ครับผม
คือคือยังใช้คำว่าหรือ
ครับผม
นะแต่หมายความว่าสรุปว่า เหมือนกับว่าเสียงส่วนใหญ่ถือว่า แก้ไม่ได้ทั้งฉบับ
ครับ
ควรจะทำแต่ใช้คำว่าควรจะทำประชามติเสียก่อน
ครับผม
หรือมิฉะนั้นก็แก้ไปเป็นรายมาตราอ่ามารายมาตรา
รายมาตราไป
เราก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนั้นเราตั้งคำถามว่า มันมีคำว่าเจตนารมณ์อยู่มากมาย
ครับผม
ในคำวินิจฉัยส่วนกลาง
ครับผม
ซึ่งคำว่าเจตนารมณ์ต่างๆที่เขาพูดเนี่ยมันเราไปดูตัวหนังสือแล้วมันไม่มีเลย
ครับใช่ครับ
มันเป็นการตีความนี่นี้เราจะเท้าความให้ท่านท่านผู้ชม
ครับผม ครับผม
และท่านผู้ฟังได้เข้าใจว่าในคำวินิจฉัยส่วนกลางนั้นเนื่องจากเราไม่รู้
ครับ
ว่าส่วนตนแต่ละคนเนี่ยพูดว่าอย่างไร
ครับซึ่งตามหลักจริงๆแล้วคำวินิจฉัยส่วนกลางนี่จะต้องมาจากคำวินิจฉัยส่วนตนเสียก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องเพราะนั้นในครั้งนี้นี่เริ่มต้นเลย
ครับผม ครับ
ประการแรกก็คือตามหลักการคำวินิจฉัยส่วนตนต้องมาก่อน
ครับ
แล้วจึงจะ ในนี้นะถ้าอ่าน คือครั้งก่อนหน้านี้เราก็เคยพูดถึงว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังมี สิทธิที่จะดำรง
ครับ
และมีอำนาจหน้าที่อยู่หรือเปล่าเพราะดังที่เราเคยพูดถึงมาตราสามร้อย นะคะ วรรคห้า
ครับผม
บัญญัติว่าในระหว่างที่ยังไม่ได้มีการตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพิจารณาวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญ มีอำนาจออกข้อกำหนดเกี่ยวกับวิธีพิจารณา และการทำคำวินิจฉัยได้ ทั้งนี้ ต้องตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปี
ภายในหนึ่งปีครับ
นะหนึ่งปีตอนนี้มันเลยมามาก
ครับผม
ในระหว่างนั้นเนี่ย ให้ให้ออกข้อกำหนดนะเพราะนั้นประการแรกก็คือเราตั้งข้อสงสัยนะ
ครับ
ตั้งข้อสงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่าว่ากันไปตาม รัฐธรรมนูญ
ครับผม
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นยังมีอำนาจหน้าที่ดำรงอยู่ได้หรือเปล่า
ครับผม
อันที่สองแม้กระทั่งข้อกำหนดศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณา และการทำคำวินิจฉัยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ตัวศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ออก
ครับ
ใช้บังคับแล้วประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มหนึ่งสองสี่ ตอนเก้าสิบหกกวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
นะ ในกระบวนวิธีพิจารณานี่เรากำลังจะพูดถึงความชอบธรรมว่า คำวินิจฉัยส่วนกลางนั้นจะมาได้อย่างไร
ครับผม
นะคะในนี้เนี่ยอธิบายให้ฟัง นะอธิบายให้ฟังดิฉันจะไม่พูดถึงเรื่องการรับคำร้องแล้วนะเพราะมันเลยมาละไอ้มาตราหกสิบแปด
ครับผม
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่ามาพูดถึงคำวินิจฉัย นะฮะ ในคำวินิจฉัยเนี่ย ในข้อห้าการทำคำวินิจฉัยหรือคำสั่ง นะฮะ องค์คณะของศาลรัฐธรรมนูญในการ ห้าจุดหนึ่ง ต้องประกอบด้วยตุลาการไม่น้อยกว่าห้าคนโอโอเคอันนี้ผ่านนะฮะ
ครับ
และคำวินิจฉัยนี่ อันนี้นี่ อันนี้อยู่ในข้อ ห้าจุดหนึ่ง และคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ให้ถือเสียงข้างมาก
อืมเสียงข้างมาก
เสียงข้างมากของของตุลาการแต่ละคนนะฮะ
ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ครับผม
ทีนี้ ห้าจุดสอง นี่พูดถึงการทำคำวินิจฉัยหรือคำสั่ง
ครับ
ห้าจุดสอง ตุลาการซึ่งเป็นองค์คณะทุกคนจะต้องทำความเห็นในการวินิจฉัยในส่วนของตนเป็นหนังสือ
เป็นหนังสือครับ
เป็นหนังสือพร้อมแถลงด้วยวาจาต่อที่ประชุมก่อนการลงมติแปลว่าแถลงด้วยวาจาและต้องมีคำวินิจฉัยส่วนตน
ครับผม
ทีนี้เราไม่ได้ไปส่องกล้องไม่มีใครไปส่องกล้องดูว่าท่านได้ส่งคำวินิจฉัยส่วนตนไปแล้วหรือยัง
ครับ แล้วไปแถลงด้วยวาจาที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรก็ไม่มีใครทราบ
อ่าแต่แถลงด้วยวาจาในที่ประชุมนั้นก็คงแถลงด้วยวาจากันเป็นไปได้เพราะไม่คุยกันเสียเลยคง
ครับ โอ้
ไม่ใช่
ครับ
แต่ว่าถามว่ามี มีคำวินิจฉัยส่วนตนเป็นหนังสือเรียบร้อยหรือเปล่าอันนี้เราตั้งข้อสงสัยเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่าคำวินิจฉัยส่วนกลางมาก่อน
ครับ
แล้วคำวินิจฉัยส่วนตนเนี่ยตามมาทีหลัง
ครับผม
ตามมาทีหลังนี่คุณเฉลิมเป็นคนเตือนแล้วนะ
ครับ
คุณเฉลิมเป็นคนเตือนว่า ทำไมคำวินิจฉัยส่วนตน มาทีหลัง
ครับผม
มันต้องมาก่อน นั่นก็เลยทำให้เร็วขึ้นก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ครับ
นะฮะ พร้อมแถลงด้วยวาจาเมื่อการลงมติเสร็จสิ้นให้ตุลาการซึ่งเป็นองค์คณะ จัดทำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแปลว่าต้องมีเรียบร้อยก่อน
ครับผม
นะฮะ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต้องประกอบ ด้วยความเป็นมาหรือคำกล่าวหาสรุปข้อเท็จจริงที่ได้จากการพิจารณาเหตุผลในการวินิจฉัยในปัญหาข้อเท็จจริงกฎหมาย และบทบัญญัติ ของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ยกขึ้นอ้างอิง นะฮะ
ครับ
และจากนั้นก็ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพราะฉะนั้น ก็ต้องอ้างว่า เราก็ไม่รู้ประชาชนมีสิทธิ์ตั้งข้อสังเกต
ครับผม
ว่าพวกคุณเขียนคำวินิจฉัยส่วนตนทีหลังหรือเปล่า
ครับผม
เอาล่ะสมมติว่าทุกอย่างมันก็ผ่านไปละ
ครับ
เราก็มาพิจารณาดูว่า ไล่คำวินิจฉัยส่วนตนเนี่ย ถูกไหมที่เมื่อกี้ที่ที่ที่เราตั้งข้อสังเกตกัน
ครับผม
กับคำวินิจฉัยส่วนกลาง
ครับผม
มันไปด้วยกันหรือเปล่า
ครับผมสอดคล้องกันหรือไม่ครับ
เพราะว่าอันนี้ฮะเพราะว่าอันนี้เขาบอกมันต้องเป็นเสียงข้างมาก
ครับผม
ต้องเป็นเสียงข้างมากใช่ไหมฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าลอง
ครับผม
พิจารณาเราเริ่มต้นที่ที่เอาโฆษก เอาโฆษกก่อนดีไหม
ครับผม
นะฮะเอานี่เอาโฆษกของศาลรัฐธรรมนูญเองนะคะ
ก็คือว่าคำวินิจฉัยส่วนส่วนกลางเนี่ยมันจะต้องมีเนื้อหาสอดคล้องกับคำวินิจฉัยส่วนตนใช่ไหมครับอาจารย์
ต้องเป็นเสียงข้างมากด้วยค่ะ
ครับผม
ตามที่พูดแต่ว่าเป็นสามัญสำนึกนะ
ครับ
คุณจะไปเอาเสียงคำวินิจฉัยส่วนกลางที่เป็นเสียงข้างน้อยได้อย่างไร
ครับ
แต่อันนี้ขอโทษทะแม่งทะแม่งแล้วค่ะ
อ่า
เพราะว่าดังที่เราจะได้คุยกันต่อไป
ครับผม
ตั้งข้อสังเกตว่านะฮะอันนี้นี่คือคุณสมฤทธิ์นะฮะคุณสมฤทธิ์ที่เป็นโฆษกคุณสมฤทธิ์ชี้คำวินิจฉัยแบ่งนี่เอาของโฆษกนะ
โฆโฆษกศาลรัฐธรรมนูญเองเลยนะครับ
โฆษกศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่คนอื่นพูดยังไม่ใช่นักวิชาการนะโฆษกศาลบอกว่าคำวินิจฉัยแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ครับ
สี่ต่อสี่
ครับ
เห็นไหมว่าประเด็นที่ว่าจะประเด็นประเด็นข้อที่ว่าไม่เป็นการล้มล้างนั้น
ครับ
แน่นอนเรียบร้อยมีเจ็ดต่อหนึ่งกับมีแปดเลยถูกไหมคะชัดเจนแต่คำวินิจฉัยว่าจะแก้ได้หรือไม่ได้ทั้งฉบับ
ครับ ชัดเจนครับ ครับ
พูดก็พูดนะไม่มีใครเขาถามนะ
ครับ
ในคำร้องนี่ไม่มีใครเขาถามปัญหานี้
ครับผม
แต่เป็นความใจดีของตุลาการรัฐธรรมนูญที่อยากจะ
มี
ตอบเอง
มีแถมให้
ใช่เขาไม่ได้ถามเขาพวกคำร้องพวกนั้นเนี่ยมันเป็นพวกสุดขั้วที่อยากจะเอาพวกนี้เข้าคุกไปเลยอยากจะยุบพรรค
ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าโอเคไม่ต้องยุบพรรค
ครับ
เพราะมันยังไม่เกิดเรื่อง
ครับ
และยังไม่ใช่เป็นการล้มล้างเพราะมันยังไม่ถึงที่สุดอะไรประมาณนั้นมันก็ควรจะจบตรงนั้นแต่แต่ประเด็นที่สองว่าแก้ได้หรือไม่ได้ทั้งฉบับนี่ของแถม
ครับ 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 ครับ
แล้วใช้คำว่าควร
ควร
ควรจะ
ครับ
ควรจะไปทำประชามติ
ครับ
หรือมิฉะนั้นก็แก้เป็นรายมาตราเอาล่ะทีนี้มาดูคุณสมฤทธิ์พูดชี้คำวินิจฉัยแบ่งเป็นสองกลุ่มสี่ต่อสี่ส่วนจะยึดฝ่ายไหนต่อไปดูในคำวินิจฉัยเอ้า
ครับ
นี่พูดก็พูดก็คือนี่ถ้าพูดแล้วแปลว่าเท่ากันนะ
ครับผม
เท่ากันนายสมฤทธิ์ชัยวงศ์ได้กล่าวชี้แจงกรณีที่นายอัชพรจารุจินดาเลขาธิการสำนักงานกฤษฎีกาให้ความเห็นว่าคำวินิจฉัยส่วนตนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีความชัดเจนเพียงสี่คน
ครับ
ส่วนอีกสี่คนคลุมเครือไม่ออกไปทางใด
ครับผม
สี่คนที่ชัดเจนหมายความว่าอะไรหมายความว่าสี่คนนี้ชัดเจนว่าตัวตุลาการนั้นรัฐธรรมนูญนั้น
ครับ
ไม่มีอำนาจ
อืม
เป็นอำนาจของรัฐสภา
ครับผม
อันนี้ชัดเจนแต่อีกสี่คนไม่ชัดเจน
ครับ ไม่ชัดเจน
แล้วไปเอาสี่คนที่ไม่ชัดเจน
มาทำอืม
ขึ้นมาอ่าอีกสี่คนคลุมเครือไม่ออกไปทางใด
ครับ
ส่งผลให้ทางสำนักงานกฤษฎีกาต้องไปตีความคำวินิจฉัยนะฮะเพราะฉะนั้นกฤษฎีกา คือเขาอ้างถึงกฤษฎีกาแต่ว่าในส่วนโฆษกเนี่ยนะฮะ โฆษกก็เลยบอกว่า เขาขอชี้แจงว่าแบ่งได้เป็นสองกลุ่มคือสี่ต่อสี่ ประกอบด้วยกลุ่มแรกที่บอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตราสองเก้าหนึ่งเป็นอำนาจของรัฐสภา
ครับผม
จะแก้ทั้งฉบับหรือรายมาตราก็ได้ประกอบด้วยนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์
ก็ได้ครับครับ ครับ
ประธานศาลรัฐธรรมนูญนายบุญสงฆ์กุลบุปผานายชัดชลวร
ครับ
และนายอุดมศักดิ์นิติมนตรี
ครับ
ส่วนตุลาการอีกสี่คนก็มีความเห็นว่าไม่สามารถแก้ทั้งฉบับได้
ครับ
แต่หากถามว่าจะต้องฟังเสียงทางไหนก็ต้องไปดูตามคำวินิจฉัยกลาง ในประเด็นที่สองแปลว่าอะไรแปลว่าตุลาเอโฆษกศาลก็ยอมรับว่ามันสี่ต่อสี่
สี่ต่อสี่
อ่ามันสี่ต่อสี่ถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ เรามาดูนักวิชาการบ้าง
ครับ
นะนักวิชาการที่เราเคยพูดถึงก็คือนักวิชาการดาวรุ่งยังหนุ่มๆมั้งอาจจะรุ่น รุ่นราวคราวเดียวกัน
ครับผม
นะฮะ
ครับ
กับคุณพีระแต่รู้แต่ว่ารุ่นราวคราวเดียวกันกับลูกชาย
ครับผม
คุณหมอหวาย
คุณหมอหวายครับ
ค่ะเพราะว่า นี่ไม่ได้ไม่ได้รู้จักกันเลยนะแต่รู้ว่าเขาเป็นรุ่น รุ่นเดียวกันนะฮะก็แสดงว่าอายุยังยี่สิบกว่าปี
ครับผม
ยังไม่ถึงสามสิบ
ครับ
นะฮะยังไม่ถึงสามสิบเพราะนั้นน่าจะเป็นโชคดีประเทศไทยที่มีคนหนุ่มดาวรุ่งพุ่งแรงแรงมากเลย
ครับผม
แล้วคุณวีรพัฒน์แกไม่ต้องเขียนที่ไหนนะแกไปเขียนใน เฟซบุ๊ก คนก็ไปเอาของแกมา
ครับผม
อาจารย์วีรพัฒน์ก็ ครั้งหนึ่งก็รู้สึกมาออก ของช่อง Asia Update
ครับผม
ที่มีนักข่าวไปถามอยู่นอกพื้นที่
ครับ
แล้วก็ยิงคำถามแกก็ตอบเปรี้ยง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 อย่างรวดเร็ว ก็น่าชื่นชมนะ
ครับผม
ในประเด็นนี้นี่ นะฮะ อาจารย์วีรพัฒน์บอกว่าผมได้อ่านคำวินิจฉัยส่วนตนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในคดีมาตราหกสิบแปดครบทั้ง แปดท่าน เมื่ออ่านเสร็จผมพบว่าศาลได้ทำสิ่งที่พิสดารและวิปลาสมากครับ นะ หากยังจำกันได้คดีนี้ศาลได้กำหนดประเด็นพิจารณาที่สองประเด็นที่สองที่เราพูดกัน
ครับผม
ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญสามารถแก้ไขเพิ่มเติม โดยยกเลิกทั้งฉบับได้หรือไม่
ครับ
ซึ่งสุดท้ายคำวินิจฉัยกลางฉบับศุกร์สิบสาม ศาลก็อธิบายไม่ชัดเจน โดยกล่าวทำนองว่าการแก้ไขเพิ่มเติมโดยยกเลิกทั้งฉบับและยกร่าง ทั้งฉบับนั้นควรให้ประชาชนลงประชามติก่อน
ครับ
คือในนี้ก็ยังเขียนไม่ไม่ละเอียดเพราะจริงๆก็จะเขียนว่า หรือทำเป็นรายมาตรา
หรือทำเป็นรายมาตรา
อ่า
มีสองทางเลือก
เขาบอกว่า นะฮะอาจารย์อาจารย์วีรพัฒน์บอกว่า
ครับ
ตุลาการทั้งแปดมีความเห็นที่แตกเป็นสี่ฝ่าย
สี่ฝ่ายครับ
เมื่อกี้โฆษกบอกว่าสองฝ่าย
สองฝ่ายครับ
นะ ตุลาการทั้งแปดมีความเห็นสี่ฝ่ายฝ่ายแรกสามเสียง
ครับ
คือนายวสันต์ นายบุญส่งและนายอุดมศักดิ์นิติมนตรีเห็นว่าศาลไม่มีอำนาจรับวินิจฉัยประเด็นที่สอง
ครับ
แม้ตัวตุลาการเองอาจมีความเห็นเป็นตั้งข้อสังเกตก็ตามแต่สุดท้ายก็ไม่รับวินิจฉัย
ครับ
คือไม่วินิจฉัย ว่า จะ แก้ทั้งฉบับได้หรือเปล่า
แจก ได้
นะฮะ ฝ่ายที่สองมีความเห็นหนึ่งเสียงเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญตาม ชอบตามรัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่งและสามารถแก้ไขเพิ่มเติมทั้งฉบับได้
ครับผม
แตกต่างกันนะ
ครับ
ในสี่คนนี้คุณชัชชลวรบอกเลยว่า แก้ได้ทั้งฉบับ
ครับผม
ถูกไหมคะแต่อีกสาม สามเสียงบอกว่า ไม่มีอำนาจคือเป็นอำนาจของ รัฐสภา
ครับ
ไม่มีอำนาจรับคำวินิจฉัยเพราะนั้นเดี๋ยวฉันอยากจะฝากว่า กรรมการของพรรคการเมืองสิบเอ็ดคนเนี่ย ไปอ่านดูให้ดีๆนะฮะไปอ่านดูให้ดีๆเพราะเพราะอะไรเพราะว่า
ครับ
ในนี้ชัดเลยว่าไม่มีอำนาจรับคำวินิจฉัยประเด็นที่สอง
ครับ
แล้วเสียงมันมาเป็นสี่ต่อสี่ นะฮะ ฝ่ายที่สามความเห็นสองเสียง นายนุรักษ์มาประณีตและนายสุพจน์ไข่มุก เห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่ชอบตามรัฐธรรมนูญและไม่สามารถแก้ไขเพิ่มเติมทั้งฉบับได้ พี่น้อง นี่คือสองเสียง
ครับ
นายนุรักษ์และนายสุพจน์ไข่มุก นะฮะ แปลว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะฮะ สองเก้าหนึ่งเนี่ยไม่ชอบตามรัฐธรรมนูญและไม่สามารถแก้ไขเพิ่มเติมทั้งฉบับได้
ครับ
เพราะนั้นเราจะพบว่า นี่กลายไปเป็น เสียงส่วนใหญ่ในคำวินิจฉัยกลาง
ในคำวินิจฉัยกลางครับ
ทั้งที่มีแค่สองเสียง
กลายเป็นสองเสียงใหญ่กว่า
สองเสียงใหญ่กว่าอีกหกเสียง
อีกหกเสียง
นะ
ครับ
ฝ่ายที่สี่มีความเห็นสองเสียง เห็นว่าการแก้ไขเพิ่มเติมทั้งฉบับสามารถทำได้แต่ต้องทำประชามติถามประชาชนเสียก่อน ใช้คำว่าต้อง
ครับบังคับ
แต่พวกอีกสองคนบอกไม่ได้เลย
ครับผม
เพราะนั้นเขาก็เลยคงไก่เกลี่ยเอาสี่คนนี้มารวมเป็นว่า ไม่ควร
ไม่ควร
อ่า เพราะฉะนั้น นี่เอาของอาจารย์ ของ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 ทางอาจารย์วีรพัฒน์ก่อนนะ
ครับผม
ว่าความเห็นอาจารย์วีรพัฒน์เดี๋ยวของอาจารย์ธิดาเนี่ยเอาไว้ตอนหลัง
ครับ
ของอาจารย์วีรพัฒน์ว่า ดังนั้นจะเห็นถึงความพิสดารและวิปลาสที่ว่าแท้จริงแล้วตุลาการทั้งแปดท่านเองก็ไม่ได้มีมติที่สอดคล้องกับเนื้อความในวินิจฉัยกลาง
ครับ
ฉบับวันศุกร์ที่สิบสามกรกฎาคมแก่อย่างใดกล่าวคือไม่มีตุลาการแม้แต่คนเดียว นะที่เห็นว่ารัฐสภาควร
ครับ
ควรขีดเส้นใต้ทำประชามติถามประชาชนเสียก่อน
ครับ
ไม่มีเลยสักคนหนึ่ง ที่มีคำว่าควรมีแต่บอกว่าต้อง
ครับ
ต้องทำประชามติสองอีกสองนี่ไม่เลย
ครับ ไม่ควร
ไม่เลยนะฮะแต่คล้ายๆประหนึ่งไกลเกลี่ยหรืออย่างไรนะฮะ
อ่าครับ
อีกสองท่านเห็นว่าการแก้ไขทั้งฉบับจะทำไม่ได้เลยอีกหนึ่งท่านเห็นว่าการแก้ไขทั้งฉบับย่อมทำได้ไม่ผิดรัฐธรรมนูญอีกสามท่านเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจวินิจฉัยประเด็นนี้ซึ่งต้องถือว่านี่วงเล็บนะคะ ของของอาจารย์วีรพัฒน์
ครับ
ว่ารัฐสภามีอำนาจพิจารณาได้ว่าจะให้มีการแก้ไขทั้งฉบับหรือไม่ แต่มามีวงเล็บว่าให้รับผิดชอบเอาเองทีหลัง
ครับ
ว่าจะมีการฟ้องร้องหรือเปล่านะฮะ นี่คือต้นตอของความพร่ามัวของคำวินิจฉัยกลางในประเด็นที่สอง ที่ทำให้สังคมสับสนมาก่อนหน้านี้ หากศาลทำคำวินิจฉัยส่วนตน แต่ไปเปลี่ยนใจตอนลงมติหลังฟังเพื่อนตุลาการ เลยผสมปนความเห็น นะ อันนี้นี่เป็นความคิดเห็นของอาจารย์วีรพัฒน์นะไม่ใช่อาจารย์ธิดา
ครับผม
หากศาลทำคำวินิจฉัยส่วนตนแล้ว
ครับ
แต่ไปเปลี่ยนใจตอนลงมติหลังฟังเพื่อนตุลาการเลยผสมปนความเห็นจนกลายมาเป็นคำวินิจฉัยกลางนั้นย่อมไม่อาจทำได้
ครับ
คือมาเปลี่ยนใจทีหลังนะ ยิ่งไปกว่านั้น เพราะว่าตอนนั้นบอกว่าควรไง
ครับ
นะแต่ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นไม่รู้มีต้องกับ ไม่รู้ใครเปลี่ยน หรือไม่รู้คำวินิจฉัยกลางนะเขียน เขียนทีหลัง ถ้าคำวินิจฉัยกลางเขียนทีหลังคำวินิจฉัยส่วนตนก็แปลว่าคำวินิจฉัยกลางนั้นละเมิดคำวินิจฉัยส่วนตนใช่ไหมนี่ความเห็นอาจารย์ธิดานะ
ครับ ครับผมครับ
แต่ถ้าคำวินิจฉัยกลาง ถ้าคำวินิจฉัยส่วนตนเขียนทีหลังคำวินิจฉัยกลางก็ต้องแปลว่ามีบางคนเปลี่ยน
ครับผมครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงที่สองมาดูมุมมองของทางนปชกันบ้างกันบ้างครับพักสักครู่ครับ